อย่าทำแบบนี้ถ้าไม่อยากโชคร้าย คุณเคยได้ยินเรื่องราวร้ายๆลบๆหรือคุณเองกำลังดึงดูดสิ่งลบๆอยู่หรือเปล่าคลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบสำหรับคุณค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากโชคร้ายและอยากจะเจอแต่โอกาสดีๆหรือสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณโดยไม่ต้องดูดวงวันนี้ครูสิตามาให้คำตอบกับคุณค่ะถ้าคุณไม่อยากโชคร้ายความโชคร้ายมาจากอะไรล่ะส่วนใหญ่นะคะมนุษย์หลายคนไม่ทราบว่าความโชคร้ายมันเกิดจากความคิดซ้ำๆด้านลบๆค่ะที่ทำให้ตัวเองทุกข์ทั้งกายและใจวันนี้ถ้าคุณไม่อยากโชคร้ายค่ะยุติความคิดลบๆต่างๆค่ะยุติความคิดที่มันคิดวนๆแล้วมันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรให้กับคุณเลยมันมีแต่เรื่องราวไร้สาระที่คุณเอาเวลาไปคิดแล้วก็ทำให้ตัวเองทุกข์ค่ะเช่นเมื่อวานเนี้ยฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่ฉันไปว่าลูกฉันฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่ฉันไปว่าสามีฉันคุณแก้ไขอดีตไม่ได้ละ แล้วคุณก็ไปนั่งทุกข์เสียใจหรือคุณเห็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์แล้วคุณรู้สึกคุณเศร้าสลดเสียใจแล้วคุณก็เก็บมันมาคิดอย่างนั้นโดยที่คุณเองไม่สามารถแก้ไขได้นั่นแหละค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความคิดซ้ำๆซ้ำๆด้านลบๆค่ะเรื่องราวลบๆมันจะดึงดูดเข้ามาหาคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์ที่ทำให้คุณดึงดูดโชคร้ายคุณไม่รู้เลยว่าตัวการร้ายในความคิดคุณมันกำลังทำงานอยู่คุณปล่อยให้ความคิดมันทำงานซ้ำซ้อนผ่านการคิดซ้ำๆของคุณค่ะถ้าคุณไม่อยากโชคร้ายหยุดปล่อยอารมณ์ด้านลบเสียทีค่ะอารมณ์ลบๆมีหลายแบบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นการโทษตัวเองค่ะโทษตัวเองว่าเฮ้ยทำไมฉันห่วยจังเลยฉันทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยหรือโทษคนอื่นค่ะคนนี้มาทำให้ฉันรู้สึกเสียใจสามีพูดกับฉันไม่ดีฉันโกรธเธอฉันเกลียดเธอความคิดลบๆหรือการกระทำลบๆของเราหรือความเชื่อลบๆของเราการที่เราเองนะคะปล่อยอารมณ์ลบๆของเรามันไม่ได้นำพาสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นกับเราค่ะมิหนำซ้ำมันยังพานะความซวยซ้ำซวยซ้อนมาให้เกิดขึ้นกับเราด้วยเราสังเกตไหมทุกครั้งที่อารมณ์เราขุ่นมัว จากเรื่องเล็กมักกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ จากเรื่องใหญ่ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่หากเรารู้จักนะคะและรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเราควบคุมเรากำหนดชีวิตใหม่เราได้ค่ะถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าถ้าคุณปล่อยอารมณ์ปี๊ดไปคุณและสามีจะต้องทะเลาะกันแน่คุณยุติมันซะเรื่องราวมันไม่เกิดไม่จำเป็นที่จะต้องชนะค่ะถ้ามันเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณทั้งคู่ต่างก็ไม่สบายใจหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณจะทำให้ใครไม่สบายใจหยุดเถอะค่ะเพราะมันอาจจะนำโชคร้ายมาสู่คุณและเขาก็เป็นได้ ถ้าคุณไม่อยากจะโชคร้ายนะสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะคือการที่เราจะต้องเลือกกระทำด้านดีๆค่ะคุณรู้ว่าอันนี้ดีทำเลยอันนี้ไม่ดีหยุดซะเพราะอะไรก็ตามที่คุณเคยทำไว้เรื่องราวไม่ดีมันตามมาหลอกหลอนคุณจริงป่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยกูทำอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดังนั้นคุณต้องทำปัจจุบันให้ดีค่ะทำทุกๆวันให้ดีค่ะมีความสุขโอ๊ยพูดง่ายทำยากจริงๆแล้วพูดง่ายมันก็ทำง่ายค่ะถ้าเรามีสติสักอย่างค่ะในการลงมือทำรู้ว่าดีก็ทำรู้ว่าชั่วก็เลิกค่ะแค่นั้นเองนะคุณจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆค่ะถ้าคุณอยากจะดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้ามาและเปลี่ยนโชคร้ายให้กลายเป็นโชคดีนะลองปรับเปลี่ยนดูมันไม่ได้ยากใช่ไหมคะดังนั้นวันนี้เทคนิคนะคะถ้าคุณ อยากจะโชคดีและหลีกเลี่ยงโชคร้ายทำแบบที่ครูบอกนะแล้วคุณจะไม่เจอโชคร้ายอีกเลย ดังนั้นวันนี้ใครที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตครูเองค่ะ จากคนที่เคยโทษชะตาตัวเองมาตลอดระยะเวลา 10 ปีนะคะ ติดลบ 10 ล้านด้วยนะคะ เกือบจะฆ่าตัวตายและเพราะเราคิดว่าเราอะโคตรดวงซวยและโคตรโชคร้ายเลย เมื่อเราเปลี่ยนความคิด เมื่อเราเปลี่ยนอารมณ์ เมื่อเราเปลี่ยนการลงมือทำชีวิตมันเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมาอยู่ในดินแดนที่บวกขาดหมดเลย ถ้าคุณอยากจะบวกขาดและเปลี่ยนชีวิตไปดูค่ะ มหากาพย์ 21 วันของครูสิตาค่ะ พลิกชีวิตแน่นอน ลูกศิษย์ครูกัมพูชาพลิกชีวิตกันทั้งประเทศนะคะ ครูบอกแบบนี้นะคะ อยากรู้ไปดูเอานะคะ หรือติดตามครูที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ